กับเช่นเคยในช่วงข่าวไอทีนะครับ BMW ประกาศแผนเปิดตัวรถยนต์ที่มาพร้อมกับ Digital Key Plus ทำงานร่วมกับ Ultra Wideband ต้นปีหน้า บี เอ็ม ประกาศแผนเปิดตัวนะครับ Digital Key Plus เป็นฟีเจอร์การปลดล็อกและสตาร์ทรถยนต์ด้วย iPhone ผ่านฟีเจอร์ Car Key ของ Apple นะครับ โดยทำร่วมกับเทคโนโลยี Ultra Wideband นะครับ เริ่มเปิดตัวรถยนต์ที่รองรับในต้นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ BMW เตรียมเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่รุ่น ไอ เอ็กซ์ ที่มาพร้อมเทคโนโลยี Ultra Wideband สามารถปลดล็อกรถยนต์ผ่านฟีเจอร์ Car Key ของ Apple ได้ ผู้ใช้สามารถปลดล็อกรถยนต์ด้วย iPhone ได้ โดยไม่ต้องนำ iPhone ออกจากกระเป๋านั่นเองนะครับ ซึ่ง Apple ได้ทำการเปิดเพิ่มฟีเจอร์ Car Key ใน iOS สิบสามจุดหก ในปีที่ผ่านมา ทาง BMW ก็เป็นบริษัทรถยนต์บริษัทแรกที่นำเอาการปลดล็อกแบบ Digital Key มาใช้กับรถยนต์บางรุ่นที่ผลิตหลังวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันยี่สิบ เป็นต้นไป แต่ใช้เทคโนโลยี เอ็น เอฟ ซี ในการปลดล็อก โดยผู้ใช้ต้องถือ iPhone ไปไว้ใกล้ หรือแนบกับหูรถยนต์เพื่อปลดล็อกรถยนต์ จากแผนล่าสุดของ BMW ที่จะเปิดตัวเทคโนโลยี Digital Key Plus ในรถยนต์รุ่นใหม่นั้น จะใช้เทคโนโลยี Ultra Wideband ให้ที่ให้ความแม่นยำสูงมาใช้ ทำให้ผู้ใช้สามารถปลดล็อกหรือสตาร์ทรถได้เมื่ออยู่ใกล้ๆบริเวณรถยนต์ โดยที่ไม่ต้องนำ iPhone ออกมาแนบใกล้ๆประตูรถเหมือนเทคโนโลยี เอ็น เอฟ ซี คาดว่าจะเปิดตัวในยุโรปช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด และเปิดตัวในอเมริกาเหนือต้นปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่ง Apple เองได้เริ่มใส่ฟีเจอร์ Ultra Wideband ในกับอุปกรณ์ในปี สองพันสิบเก้า โดยใส่ชิป ยู หนึ่ง เข้าไปได้แก่ iPhone สิบเอ็ด ทั้งหมด iPhone สิบสอง ทั้งหมด และ Apple Watch Series หก คาดว่าถ้า BMW เปิดตัว Digital Key เมื่อไหร่นะครับ อุปกรณ์เหล่านี้ก็จะสามารถปลดล็อกหรือสตาร์ทรถยนต์ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งนอกจากนี้ยังมีรายงานจากแหล่งข่าวเกาหลีเพิ่มเติมว่าบริษัทรถฮุนไดก็นำเอาเทคโนโลยี Digital Car หรือ Car Key มาใช้ในปลายปีนี้ด้วยเช่นกันนะครับ สวัสดีในช่วงข่าวเกี่ยวกับไอทีห้องจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับติดตามและการชมด้วยผมสวัสดีครับ